สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็นข่าวใหญ่ในวงการการศึกษามาตลอดค่ะสำหรับดราม่าทปอ สถาบันจัดสอบเพื่อคัดเลือกบุคลากรเข้ามหาวิทยาลัยหรือ Tcas ที่มีเรื่องได้ไม่เว้นแต่ละปีและปีนี้ก็เช่นกันค่ะดราม่ามาตั้งแต่ต้นปีเลย ในเรื่องของค่ายื่นคะแนนสอบที่แพงมาก การห้ามเด็กติดโควิดเข้าสอบโดยไม่มีมาตรการรองรับ การไม่ให้คะแนนน้องๆที่ไม่ฝนชุดข้อสอบทั้งที่กรรมการคุมสอบที่สนามเป็นคนบอกเองว่าไม่ต้องฝน และล่าสุดเฉลยข้อสอบผิดจนต้องมีการประกาศคะแนนใหม่ โอ้โห นี่มันหน่วยงานสอบระดับชาติจริงปะเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในดราม่าแต่ละเรื่องและดราม่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเด็กปี หกห้า ยังไง เราก็ไปหาคำตอบได้ใน hashtag ทปอ และ Tcas หกห้า ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาไล่เรียงดราม่าต่างๆที่เกิดจากทปอ กันนะคะ โดยใน ห้า เดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤษภาคมต้นเดือนด้วยนะ มีดราม่าไปแล้ว ห้า เรื่องจ้า เรียกได้ว่าเดือนละเรื่องเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่ดราม่าเรื่องแรกค่ะ ค่าสอบแพง ค่ายื่นคะแนนก็แพง ระบบการสอบ Tcas ค่ะ เป็นระบบหนึ่งในหลาย ๆ ระบบที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความตรึงเครียดของนักเรียนในการอ่านหนังสือสอบช่วง entrance อ่ะคำว่า entrance บอกอายุกันเลยทีเดียว คือสมัยก่อนเนี่ยการ entrance มันมี สอง รอบก็คือทุกคนในประเทศอะไปสอบพร้อมกัน หนึ่ง รอบ รอบแรกถ้าใครไม่ติดก็ไปสอบพร้อมกันอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่ สอง แค่นั้นจบง่ายๆ แต่เขาบอกกันว่าไอ้ระบบเนี้ยมันทำให้เด็กอะหันไปพึ่งกวดวิชามากขึ้นไม่ตั้งใจเรียนในห้องเรียน แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเหลื่อมล้ำระหว่างเด็กที่บ้านรวยมีตังเรียนกวดวิชากับเด็กบ้านจนที่ไม่มีตังเรียนกวดวิชา เขาก็เลยมีการคิดค้นระบบใหม่ล้านแปดระบบขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาโรงเรียนกวดวิชา อย่างเช่น Admission แกด แพท ไล่มาจนถึง Tcas ซึ่งหลักการของระบบพวกนี้มันก็คล้ายๆกันค่ะ ก็คือมีการยื่นคะแนนหลายๆรอบเพื่อที่ว่าเด็กที่ไม่ติดรอบแรกก็จะไปติดรอบสอง เด็กที่ไม่ติดรอบสองก็จะไปติดรอบสามรอบสี่รอบห้าแทน แต่ความเฮ่ของสิ่งนี้ก็คือยิ่งเวลาผ่านไปอ่ะเด็กมันยิ่งต้องสอบหลายสนามมากขึ้น จากเมื่อก่อนอ่ะแค่สอบ entrance สองสนามแล้วก็จบเลยใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยเด็กปกติต้องสอบ แกด แพท แล้วก็เก้าวิชาสามัญสองวิชาเป็นขั้นต่ำเราใช้คำว่าขั้นต่ำนะ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะสมัครทางสายแพทย์ก็จะต้องสอบกสพทเพิ่มอีก และใครที่อยากสมัครโดยตรงกับมหาวิทยาลัยอ่ะก็จะมีข้อสอบของมหาวิทยาลัยเพิ่มอีก ก็เสียตังค์อีกรอบเป็นสี่สนามสอบนะคะ แล้วประเด็นก็คือการที่เขาจัดระบบใหม่วัตถุประสงค์ตอนแรกคือลดการที่เด็กไปเรียนกวดวิชาใช่ปะแต่กลายเป็นว่ายิ่งเรามีสนามสอบมากขึ้นอ่ะโรงเรียนติวเตอร์ก็ยิ่งเปิดคอร์สสอนกวดวิชาแต่ละสนามได้เยอะขึ้น เมื่อก่อนน่ะเด็กลงคอร์ส entrance คอร์สเดียวก็อยู่ละแนวข้อสอบมันคล้ายๆกัน ตอนนี้เด็กต้องลงคอร์สทั้ง แกด แพท เก้าวิชาสามัญกสพทสอบเข้าตรงมหาวิทยาลัยต่างๆ อีกหลายๆ มหาวิทยาลัยเลย ง่ายๆ ก็คือนอกจากจะไม่ได้แก้ปัญหาโรงเรียนกวดวิชาแล้วยังไปเพิ่มกำไรให้โรงเรียนกวดวิชาอีก เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ค่าใช้จ่ายในการสอบก็สูงเช่นกัน คนที่จะสอบกสพทเนี่ยต้องเสียเงินอย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แกด แพท วิชาละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ขีดเส้นใต้ว่าวิชาละนะ เด็กปกติจะสอบ แกด แพท ประมาณ ส สามถึงสี่ วิชา เก้า วิชาสามัญวิชาละ หนึ่งร้อย บาท เด็กปกติสอบประมาณ เจ็ด วิชา แล้วก็ข้อสอบรับตรงของมหาวิทยาลัยค่ะ สอบข้อสอบละประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท ซึ่งเราก็จะเห็นว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของประเทศเนี่ยแม่งไม่มีวิธีไหนเลยเว้ยที่สามารถสอบได้ฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ทั้งๆที่ความจริงอะมันควรจะเป็นสวัสดิการของรัฐที่ทำให้การศึกษา มันเท่าเทียมกันหรือว่ามันเหลื่อมล้ำกันน้อยที่สุดหรือเปล่า ทุกคนรู้สึกว่ามันตลกปะแต่มันจะตลกกว่านั้นอีกค่ะ ถ้าทุกคนรู้ระบบการยื่นคะแนน admission ของเด็กในปัจจุบัน คือระบบ Tcas ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี สี่ รอบนะคะ รอบแรกคือรอบ portfolio รอบที่ สอง รอบโควต้ารอบที่สาม admission แล้วก็รอบที่ สี่ รอบเก็บตก ไอ้สองรอบแรกเนี่ยมันจะเป็นรอบพิเศษที่ให้เด็กที่มีคุณสมบัติพิเศษบางอย่าง ได้เข้ามหาวิทยาลัยก่อนอย่างเช่นเป็นเด็กในโควต้าพื้นที่มหาลัย ประมาณว่าวิศวะของมเชียงใหม่รับ สองร้อย คนเขาอาจจะมีโควต้าให้กับเด็กในพื้นที่ที่อยู่ในภาคเหนือไปก่อนแล้ว หนึ่งร้อย คน ส่วนอีก หนึ่งร้อย คนเนี่ยจะมาได้ในรอบ admission ดังนั้นค่ะเด็กส่วนใหญ่จะเข้าสู่ระบบการ admission จริงๆที่รอบ สาม โดยเขาจะเอาคะแนนที่เราสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้า วิชาสามัญคะแนน แกด แพท หรือว่าคะแนนสอบของบางมหาวิทยาลัยอะไปทำให้มันเป็น หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ในอัตราส่วนที่ต่างกันแล้วแต่คณะแล้วแต่มหาวิทยาลัย จากนั้นเขาก็จะคัดเลือกเด็กที่ได้คะแนนสูงสุดตามปริมาณที่มหาวิทยาลัยอยากได้ค่ะ อย่างเช่น วิศวะจุฬารับ ห้าร้อย คนเขาก็จะเอา ห้าร้อย คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดตามเกณฑ์ที่เขากำหนด ซึ่งเด็กแต่ละคนน่ะก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะยื่นวิศวะที่ไหนบ้าง จะยื่นจุฬาธรรมศาสตร์ศิลปากร จะยื่นที่ไหนบ้างแล้วแต่เด็กจะเลือกเลย ความพีคของเรื่องนี้ก็คือสมัยเนมอ่ะมันยื่นได้สี่อันดับ หมายความว่าของเนมอ่ะเข้าวิทยาศาสตร์เนมก็ยื่นไปเลยวิทยาศาสตร์จุฬาวิทยาเศรษฐ์มหิดล ศิลปากร แต่ถ้าสมมติเนมไม่ติดเลยสี่อันดับก็หมายความว่าเนม ad ไม่ติด แต่ปัจจุบันเนี้ยเด็กเนี่ยสามารถยื่นได้สูงสุด สิบ อันดับนะคะ ฟังแล้วมันก็เหมือนดูดีใช่ปะสมมติเนมไม่ติดอันดับสี่แต่เนมไปติดอันดับห้ามันก็ดูดีเนี่ยอย่างน้อยเนมก็มีที่เรียนนี่แล้วมันไม่ดีตรงไหนอะความแย่ของมันก็คือไอ้สิบอันดับที่เราบอกอะมันมีบวกราคาของมันไปเว้ยอย่างเช่นถ้าเนมยื่นหนึ่งอันดับเนมจะจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองอันดับจ่ายสองร้อยบาทสามอันดับจ่ายสองร้อยห้าสิบบาทสี่อันดับจ่ายสามร้อยบาทห้าอันดับจ่ายสี่ร้อยบาทหกอันดับจ่ายห้าร้อยบาทขึ้นไปจนถึงกระทั่งอันดับสิบอะจ่ายเก้าร้อยบาทนั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าสมมติบ้านเนมบ้านจนอะแม่บอกว่ามีเงินให้ยื่น admission อะแค่สามร้อยบาทเนมก็จะเลือกได้แค่สี่อันดับเพราะว่าตังค์เนมมีแค่นั้นแต่ถ้าสมมติอีกคนนึงก็โอ้โหพ่อรวยมากยื่นไปเลยลูกสิบอันดับต่อให้เขาไม่ติดอันดับสี่เขาไปติดอันดับห้าเขาก็มีที่เรียนอันเนี้ยไม่เรียกว่าความเหลื่อมล้ำแล้วเราเรียกว่าอะไรมาถึงจุดนี้เราเข้าใจว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเก้าร้อยบาทมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นปะแต่คุณต้องลองคิดว่ารายได้เฉลี่ยของประชากรไทยหรือว่าเด็กไทยหลายๆคนอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการแพงขึ้นจากสี่ร้อยเป็นเก้าร้อยอ่ะมันเยอะมากนะแน่นอนค่ะก็ต้องมีคนคัดค้านว่าโหเก้าร้อยบาทนี่แพงเกินปุยมุ้ยแล้วรู้ป่าวว่าทปอตอบว่าอะไรไม่แพงเลยถูกมากถ้าเปิดโอกาสลงมานะให้สมัครฟรียังไงก็ไม่ได้เพราะมีคนมีคุณภาพมาสมัครมากพอให้เขาคัดเลือกการเรียนอุดมศึกษาไม่ใช่ภาคบังคับแต่เป็นภาคที่มีคนมีความพร้อมเท่านั้นถึงจะได้เข้าสู่ระบบและคนที่พูดประโยคนี้ไม่ใช่แอดมินไก่กาด้วยนะทุกคนคนที่พูดประโยคนี้คือดร รพีพัฒน์ผู้ช่วยเลขาธิการที่ประชุมอธิการบดีแห่งชาติแล้วก็เป็นผู้จัดการระบบ Tcas ด้วยค่ะคือเราอะเชื่อนะว่าเด็กทุกคนในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมมากพอที่จะเรียนมหาวิทยาลัยทุกคนแต่หน้าที่ของภาครัฐเนี่ยควรจะเป็นการส่งเสริมให้เด็กแต่ละคนอะมีโอกาสและมีความพร้อมเพิ่มขึ้นไม่ใช่ไปตัดโอกาสเขาแบบนี้หรือเปล่าเห็นหายใจหอบใช่ปะอันนี้คือโมโหนะโมโหจริงๆดราม่าที่สองค่ะการไม่ให้เด็กติดโควิดเข้าสอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเกิด แฮชแท็ก แบนทปอเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีเด็กอะเข้าไปถามในเพจทปอว่าอ้าวถ้าสมมติหนูเป็นโควิดวันเข้าสอบอะคะจะให้ไปสอบที่ไหนจะมีมาตรการยังไงซึ่งแอดมินเพจทปอบอกว่าก็สมัครสาขาที่ไม่ต้องใช้คะแนนครับสาขาแบบนั้นมีอยู่จริงไหมมีค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนหรือว่าสาขาที่แบบยื่น portfolio อย่างเดียวพวกศิลปกรรมที่แบบวาดรูปแล้วส่ง port อย่างเดียวอะแต่มันมีน้อยมากและใช่ค่ะมันเป็นคำตอบที่อุบาทว์มากไร้ความรับผิดชอบมากถ้าในต่างประเทศเนี่ยจะมีการจัดสอบแยกให้กับเด็กกลุ่มนี้อีกทีนะคะหรือว่าบางประเทศก็คือเอาข้อสอบไปให้เด็กนั่งทำในโรงพยาบาลเลยจากนั้นก็มีเด็กถามต่อค่ะว่างั้นตรวจ เอ ที เค ก่อนสอบไม่ได้หรอจะได้รู้ว่าใครติดโควิดใครไม่ติดโควิดถ้าใครติดโควิดจะได้แยกออกไปไม่อย่างนั้นเด็กที่ติดโควิดก็ต้องแอบมาสอบสิเพราะใครก็ต้องอยากมีคะแนนไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยทั้งนั้นแหละจะให้รอหนึ่งปีเพราะตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงมันก็ไม่ใช่เรื่องหรือเปล่าทางแอดมินค่ะก็ตอบว่าครับเกิดจากคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมป่วยแล้วยังแอบมาสอบก็มีคนถามต่อค่ะว่าถ้าหมอให้กักตัวช่วงสอบจะต้องทำยังไงแอดมินก็บอกว่าก็ต้องกักตัวครับสมัครสาขาที่ไม่ต้องใช้คะแนนสอบแล้วพอเริ่มตอบไปแบบนี้เยอะๆเข้าค่ะหลายๆคนก็รู้สึกว่าแอดมินไม่เห็นจะรับผิดชอบอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยอ่ะเขาก็เลยมีเด็กถามต่อนะคะว่าการที่มีเด็กป่วยติดโควิดในช่วงสอบเนี่ยทปอควรจะมีมาตรการการแก้ปัญหาหรือรับมือหรือเปล่าไม่ใช่บอกว่าให้ไปสมัครสาขาที่ไม่ต้องใช้คะแนนสอบให้ไปกักตัวคือทปอเห็นความสำคัญของอนาคตของชาติบ้างไหมครับแอดมินก็ยังตอบค่ะว่าพรบควบคุมโรคติดต่อกำหนดให้ผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางออกจากสถานที่กักตัวได้จึงทำให้ผู้เข้าสอบไม่สามารถเดินทางมาสอบที่สนามได้และการสอบในสถานพยาบาล Hospital ไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมและมีมาตรฐานเดียวกับการสอบทั่วไปอย่างเสมอภาคอีกทั้งข้อสอบและกระดาษคำตอบอาจปนเปื้อนและแพร่เชื้อต่อไปอีกดังนั้นขอให้ผู้เข้าสอบดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก่อนสอบจากนั้นค่ะก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติเป็นโควิดแล้วไม่มาสอบเนี่ยทปอคืนเงินให้ไหมทางแอดมินเขาก็บอกค่ะว่าการคืนเงินสร้างภาระมากเกินไปครับโว้ยชีวิตนี้เองคิดว่าเองมีภาระคนเดียวเหรอพ่อแม่เด็กที่มันหาเงินมาจ่ายไม่ต้องมีภาระหรือไงก็ตามนั้นค่ะตอบได้ไร้ความรับผิดชอบมากเรื่อง เอ ที เค เนี่ยทปอตอบเพิ่มเติมว่าทปอไม่ใช่หน่วยงานของรัฐบาลนะไม่มีใครมาสนับสนุนงบเรื่องการ เอ ที เค ถ้าอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอ่ะช่วยแนะนำอะไรที่มัน practical หรือว่าเป็นไปได้หน่อยได้ปะแต่สุดท้ายหลังจากโดนด่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมไปจนถึงต้นมีนาค่ะทปอก็ร่วมกับสี่กระทรวงแล้วก็สามารถจัดสนามสอบให้กับเด็กติดโควิดจนได้นะคะ มันต้องโดนด่าก่อนหรือไงมันถึงจะทำให้ได้เนี่ยอ่ะดราม่าที่สามค่ะดราม่าเรื่องการที่ทปอทำข้อมูลส่วนตัวของผู้เข้าสอบในปีหกสี่รั่วเรื่องนี้ก็คือเมื่อต้นกุมภาพันธ์ปีหกห้าค่ะมีคนพบว่ามีข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนที่เข้าสอบ Tcas ในปีหกสี่รั่วไหลออกมาจากเว็บไซต์ MyTCAS ซึ่งเป็นระบบกลางของข้อสอบมหาวิทยาลัยไทยข้อมูลเนี่ยมีมากกว่า สองห หมื่นสามพัน รายการนะคะแล้วก็คนที่ไปเจอเขาเจอข้อมูลชุดนี้ขายอยู่ใน dark web ซึ่งข้อมูลที่หลุดออกมามีทั้งชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวโปรแกรมที่เด็กแต่ละคนเลือกเข้าสอบด้วยซึ่งทางทปอก็ได้ออกมายอมรับขอโทษแล้วก็บอกว่าปีนี้จะไม่เป็นแล้วเพราะเปลี่ยนระบบเรียบร้อยแล้วจบดราม่าที่สี่ค่ะตรวจข้อสอบผิดดราม่าเรื่องนี้มันเริ่มมาจากวันประกาศผลคะแนนสอบ แกด แพทค่ะก็คือวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาเรื่องมันเริ่มมาจากนักเรียนหลายคนเนี่ยเพราะว่าตัวเองได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษของเก้าวิชาสามัญน้อยกว่าที่ตัวเองคาดคิดไว้บางคนน่ะเป็นเด็กที่สอบ ไอเอลท์ ได้เจ็ดสอบ แกด อังกฤษได้เกือบเต็มแต่เก้าวิชาสามัญของภาษาอังกฤษเนี่ยได้น้อยมากเด็กหลายๆคนก็เริ่มมีการตรวจคำตอบกันในหมู่เพื่อนกันเองค่ะแล้วก็พบว่าเฮ้ยพวกเราก็ตอบเหมือนกันนี่ก็น่าจะตอบถูกเหมือนกันแล้วทำไมคะแนนมันน้อยจังก็เลยเริ่มมีการทวงถามเรื่องข้อสอบกับทางทปอค่ะว่าทปอเนี่ยพอจะเปิดเผยกระดาษคำถามแล้วก็เฉลยของคำตอบได้ไหมเพราะเขารู้สึกว่ามีการเฉลยผิดซึ่งทปอปฏิเสธนะคะบอกว่าไอ้กระดาษคำตอบคำถามของทปอเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของทปอเปิดเผยให้ไม่ได้ส่วนเรื่องกระดาษคำตอบของน้องๆอ่ะถ้าอยากดูก็ได้นะแต่เสียวิชาละหนึ่งร้อยหรือจะจ่ายแบบบุฟเฟ่เหมาจ่ายก็ได้ดูทุกวิชาเลยเสียสามร้อยบาทซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าโมโหเนาะเราคิดว่าทปอคงรู้สึกว่ามันเป็นค่าธรรมเนียมที่จะต้องจ่ายเพราะทปอเนี่ยจะต้องไปยุ่งยากหากระดาษคำตอบของน้องๆแล้วมาส่งให้แต่ในขณะเดียวกันค่ะพอเด็กบอกว่าก็ไม่ต้องไปยุ่งยากทำแบบนั้นสิเปิดเฉลยข้อสอบไปเลยทุกคนจะได้รู้ด้วยว่าข้อสอบชุดนี้มันเป็นยังไงมันเฉลยผิดเฉลยถูกยังไงทปอก็บอกว่าไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของทปอเด็กๆก็ไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่ค่ะแต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่ยอมจ่ายค่าตรวจกระดาษคำตอบแล้วก็พบว่ากระดาษคำตอบของเด็กหลายๆคนที่เก่งอังกฤษมากๆเนี่ยมันตอบตรงกันนะแต่ทปอเฉลยว่าข้อสอบพวกนี้ผิดแล้วมันก็ไม่ได้ผิดแบบเป็นข้อๆอ่ะมันผิดติดกันรัวๆเหมือนเฉลยผิดเป็นชุดๆตรงเซตนั้นน่ะหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยวิชาแพทสามค่ะมีที่มีคนทักท้วงว่าโจทย์มันไม่สมบูรณ์มันก็เลยทำให้ข้อบางข้อมันตอบคำถามได้สองอันทบทก็เลยออกมาบอกว่าโอเคเรื่องนี้ตัวเองผิดเองเดี๋ยวจะยอมรับแล้วก็แก้ไขคะแนนให้ใหม่เท่านั้นแหละค่ะความเชื่อมั่นในข้อสอบของทบอก็หมดไปหลายคนก็ออกมาโพสต์ว่ามันมีอีกหลายข้อเลยนะที่มันคำถามกำกวมแล้วมันสามารถตอบคำตอบได้สองข้อส่วนข้อสอบแพทอังกฤษเนื้อหาบางส่วนมีการไปนำข้อสอบจากเว็บไซต์ของต่างประเทศมาออกสอบก็คือเหมือน copy paste มาเลยอะแต่เหมือนจะก๊อปมาไม่หมดนะคะนอกจากนี้ค่ะเนื้อหาที่ใช้สอบในวิชาสังคมยังเป็นเนื้อหาที่มาจากหนังสือหลักสูตรมหาวิทยาลัยด้วยสรุปง่ายๆก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือข้อสอบไม่สมบูรณ์ทำให้ไม่สามารถหาคำตอบได้มีการไปนำข้อสอบมาจากที่อื่นข้อสอบกำกวมสามารถตอบได้หลายข้อและสุดท้ายก็คือออกข้อสอบเกินกว่าหลักสูตรค่ะจากเสียงร้องเรียนเป็นจำนวนมากในที่สุดทปอก็ออกมาประกาศคะแนนใหม่นะคะบอกว่ามีการเฉลยข้อสอบผิดจริงสี่วิชาย้ำว่าสี่วิชานะคะกับการสอบระดับประเทศได้แก่ภาษาวิชาสามัญไทยสังคมแล้วก็อังกฤษส่งผลให้คะแนนมีการเปลี่ยนแปลงบางคนจะได้คะแนนเพิ่มบางคนจะได้คะแนนลดไอคนที่มันได้คะแนนเพิ่มอ่ะมันคงไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ไอคนที่ได้คะแนนลดนี่ดิคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะบางทีแบบคะแนนเขาติดคณะนั้นไปแล้วแต่อยู่ๆพอคะแนนลดเขาก็คือไม่ติดหรอโคตรแย่และสุดท้ายค่ะทางทปอก็ยังยืนยันว่าจะไม่มีการนำข้อสอบออกมาเปิดเผยเด็ดขาดนะคะซึ่งก็เป็นอะไรที่มันเป็นเหมือน ข้อคอรหาอยู่อะเพราะถ้าสมมติว่าข้อสอบมันผิดหรือคนทำเฉลยข้อสอบมันผิดอะก็หมายความว่าเด็กทั่วประเทศเนี่ยก็จะได้คำตอบได้คะแนนที่ผิดเหมือนกันหมดเลยถ้าทปอมั่นใจว่าข้อสอบของเขามีมาตรฐานจริงอะเขาก็ควรจะเปิดกลางออกมาและให้คนทั่วประเทศอะสามารถช่วยกันตรวจสอบได้สิว่าข้อสอบอันนี้มันผิดหรือถูกทำไมทปอถึงไม่กล้าเปิดเผยข้อสอบล่ะกลัวว่าตัวเองจะเฉลยผิดหรือออกข้อสอบผิดหรออีกเรื่องก็คือในหลายๆประเทศเนี่ยจะมีการเปิดข้อสอบพร้อมเฉลยนะคะเพื่อให้เด็กทุกคนน่ะมีสิทธิ์เข้าไปดูได้แล้วก็นำไปเตรียมตัวในการสอบครั้งต่อไปได้ไม่ใช่แค่ว่ามีแค่สถาบันกวดวิชาที่ส่งคนเข้าไปจำข้อสอบออกมาแล้วเอามาติวให้เด็กที่อยู่ในสถาบันกวดวิชาของตัวเองเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ทปอให้เหตุผลว่าข้อสอบดังกล่าวเป็นข้อสอบในลักษณะแข่งขันเมื่อเปิดเผยแล้วการสอบครั้งต่อไปจำเป็นจะต้องมีการปรับรูปแบบการสอบทั้งหมดข้อสอบดังกล่าวจะไม่สามารถนำมาใช้ในคลังข้อสอบได้อีกอันนี้แปลว่าอะไรอะเราไม่ค่อยเข้าใจคือเขาใช้ข้อสอบวนซ้ำหรอเราก็ไม่เห็นว่าข้อสอบทปอจะเคยซ้ำนะอันนี้ก็จบเรื่องการตรวจข้อสอบผิดแล้วก็ดราม่าเรื่องของการที่ทปอไม่ยอมเฉลยข้อสอบค่ะอีกเรื่องนึงที่โน้ตไว้นะอันนี้ถือว่าเล่าให้ฟังเฉยๆตอนเราเรียนม.ปลายเนี่ยมีอาจารย์พิเศษท่านหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าที่ข้อสอบแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยมันยากอ่ะเพราะอาจารย์ทุกมหาลัยอ่ะจะแย่งกันออกข้อสอบแล้วก็ส่งไปให้ส่วนกลางแล้วถ้าข้อสอบไหนได้คัดเลือกอาจารย์คนนั้นก็จะได้เหมือนเครดิตว่าเป็นคนออกข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยไปอะไรประมาณนั้นอ่ะดังนั้นข้อสอบมันก็เลยยากมากเพราะวัตถุประสงค์ในการออกข้อสอบของอาจารย์แต่ละคนน่ะคือตั้งใจออกข้อสอบยังไงก็ได้ให้ตัวเองอ่ะได้รับเลือกไม่ใช่การออกข้อสอบเพื่อนำไปใช้คัดเลือกเด็กอ่ะแต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่นานมากแล้วนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังใช้ระบบนี้อยู่หรือเปล่านะดราม่าที่ห้าดราม่าสุดท้ายค่ะเด็กไม่ได้ฝนชุดคำตอบเพราะผู้คุมสอบสั่งว่าห้ามฝนเรื่องมันมีอยู่ว่าตัวแทนนักเรียนม หกเนี่ยได้เข้ายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวประเทศเรามีกระทรวงนี้ด้วยเหรอวะเขาไปยื่นหนังสือว่ามีเด็กม หกเนี่ยได้คะแนนศูนย์คะแนนถึงเก้าร้อยแปดสิบสามคนสาเหตุเนื่องจากไม่ได้ฝนชุดข้อสอบคือข้อสอบ แกด แพท มันจะมีข้อสอบสองส่วนนะคะก็คือ part ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษและปีนี้เป็นปีแรกที่เขามีข้อสอบสองชุดข้อสอบ part อังกฤษจะอยู่ก่อน part ไทยผู้เข้าสอบจำเป็นจะต้องฝนชุดข้อสอบทั้ง part ไทย part อังกฤษแต่ว่าผู้คุมสอบมีการแจ้งกับนักเรียนว่าฝนชุดข้อสอบแค่ part ภาษาอังกฤษอย่างเดียวพอ part ไทยไม่ต้องฝนใครที่ฝนไปแล้วให้ลบออกปรากฏว่าพอมันฝนไม่ครบอะเครื่องมันก็ไม่ตรวจข้อสอบให้ค่ะทำให้เด็กเก้าร้อยกว่าคนนั้นน่ะได้คะแนนสอบออกมาเป็นศูนย์คะแนนนักเรียนหลายคนก็เลยรวมตัวกันไปยื่นหนังสือยื่นคำร้องนะคะบางคนบอกว่าเนี่ยให้ไปเอากระดาษคำตอบของหนูมาได้เลยว่าหนูฝนแล้วจริงๆแต่ผู้คุมสอบบอกให้ลบออกก็เลยลบมันจะต้องมีรอยดินสอจางๆอยู่แน่นอนสุดท้ายค่ะทางทปอก็เลยได้ออกมาประกาศอนุโลมคิดคะแนนให้นักเรียนกลุ่มนี้นะคะโดยในประกาศบอกว่าทปอมีความเห็นใจและเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าสอบที่ลืมฝนชุดข้อสอบไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอ่ะยังยืนยันว่าเป็นความผิดของเด็กในการลืมฝนชุดข้อสอบอยู่นะและแน่นอนค่ะว่าไม่มีการออกมาขอโทษใดๆเรื่องที่ทปอเนี่ยอบรมผู้คุมสอบไม่ดีจนสร้างความเข้าใจผิดให้กับเด็กนะ เอาจริงๆถ้าเป็นเมืองนอกอะเราว่าทปอโดนฟ้องไปแล้วด้วยซ้ำไอ้เรื่องที่ไม่อบรมผู้คุมสอบเนี่ยโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดราม่าห้าเรื่องราวของทปอในระยะเวลาไม่ถึงห้าเดือนและนี่คือสถาบันวัดความรู้ระดับชาติที่เด็กม หกทุกคนจะต้องเอาชีวิตไปฝากไว้นะคะจากวิธีการจัดการปัญหาแล้วก็วิธีการตอบคำถามต่างๆให้กับเด็กๆเนี่ยรู้เลยนะว่าประเทศนี้ให้ความสำคัญกับการศึกษาขนาดไหนแล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับประเด็นไหนก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะแล้วเหมือนเดิมค่ะใครที่ชอบคลิปสรุปข่าวสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสุดท้ายขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆปีหกห้าทุกคนรวมถึงปีหกหกด้วยหวังว่าระบบมันจะดีกว่านี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย